อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ สดุดีบทที่ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด โรมบทที่เจ็ดประจำวันพฤหัสบดีที่สี่สิงหาคมสองพันยี่สิบสอง สดุดีบทที่หกสิบหก สรรเสริญพระเจ้าที่ทรงดีต่ออิสราเอล แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้า ขอร้องเพลงสดุดีพระสิริแห่งความ แห่งพระนามของพระองค์จงถวายเพลงสรรเสริญพระสิริของพระองค์ จงทูลพระเจ้าว่าพระราชกิจของพระองค์อย่างช่างน่าครั่นคร้าม ฤทธานุภาพของพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งจนศัตรู ต้องหมอบราบต่อพระองค์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นจะนมัสการพระองค์เขาทั้งหลายจะร้องเพลงสดุดีพระองค์ร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ จงมาดูพระราชกิจของพระเจ้ากิจการขององค์น่าครั่นคร้ามท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายพระองค์ทรงเปลี่ยนทะเลให้เป็นดินแห้ง คนเดินดินข้ามแม่น้ำไปที่นั่นเราได้ยินดีในพระองค์ ผู้ทรงปกครอง ด้วยพระอานุภาพของพระองค์เป็นนิจ พระเนตรของพระองค์เฝ้าจับจ้องบรรดาประชาชาติอยู่อย่าให้พวกกบฏ ยกย่องตนเอง จนชาติทั้งหลาย ชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าของเราจงให้เสียงสรรเสริญพระองค์เป็นที่ได้ยินพระองค์ทรงให้เราอยู่ท่ามกลางคนเป็นและไม่ทรงยอมให้เท้าเราพลาด ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรง รองใจของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงถลุงพวกข้าพระองค์อย่างถลุงเงิน พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาในข่าย พระองค์ทรงวางความทุกข์ยากไว้บนหลังพวกข้าพระองค์พระองค์ทรงให้คนขับรถ รบแล่นทับศีรษะของข้าพระองค์ทั้งหลายพวกข้าพระองค์ต้องลุยน้ำลุยไฟ แต่พระองค์ยังทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายมาสู่ที่กว้างใหญ่ ข้าพระองค์จะมา ข้าพระองค์จะมายังพระนิเวศของพระองค์ด้วย พร้อมด้วยเครื่องบูชาเผาทั้งตัวข้าพระองค์จะแก้บนต่อพระองค์ ตามที่ริมฝีปากของพระองค์ได้พูดไว้และที่ปากข้าพระองค์สัญญาเมื่อมีความทุกข์ลำบากข้าพระองค์จะถวายสัตว์อ้วนพีเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระองค์พร้อมกับควันหอมจากแกะผู้ข้าพระองค์จะถวายบูชาด้วยวัวและ วัวผู้และแพะผู้ บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าขอเชิญมาฟังและข้าพเจ้าจะบอกว่าพระองค์ได้ทรงกระทำอะไรเพื่อข้าพเจ้าบ้าง ปากข้าพเจ้าได้ทรงร้องทูลพระองค์และสิ้นและลิ้นข้าพเจ้าได้ยกย่องพระองค์ ถ้าข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจของเจ้านายจะไม่ทรงสดับแต่พระเจ้าทรงสดับแน่ทีเดียวพระองค์ใส่พระทัยในเสียงอธิษฐานของข้าพเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าเพราะว่าพระองค์และไม่ทรงปฏิเสธคำอธิษฐานของข้าพเจ้าและไม่ทรงความเอาความรักมั่นคงของพระองค์ไปจากข้าพเจ้า สดุดีบทที่หกสิบเจ็ด เรียกบรรดาประชาชาติให้สรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาและทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อพระมรรคาของพระองค์จะเป็นที่รู้จักในแผ่นดินโลกการช่วยกู้ของพระองค์จะเป็นที่ทราบท่ามกลางประชาชาติทั้งสิ้น ข้าแต่พระเจ้าขอข้าแต่พระเจ้าขอให้ชนชาติทั้งหลายยกย่องพระองค์ขอให้ชนชาติทั้งสิ้นยกย่องพระองค์ขอให้ชาวประเทศทั้งหลายยินดีและร้องเพลงด้วยความชื่นบานเพราะพระองค์จะทรงพระพิ เพราะพระองค์ทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรมและทรงนำชาวประเทศทั้งหลายในโลก ข้าแต่พระเจ้าขอให้ชนชาติทั้งหลายยกย่องพระองค์ขอให้ชนชาติทั้งสิ้นยกย่องพระองค์ แผ่นดินโลกได้เกิดผลพระเจ้าคือ พระเจ้าคือพระเจ้าของเราจะทรงอวยพรเราพระเจ้าจะทรงอวยพรเรา และสุดและที่สุดปลายทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกจะยำเกรงพระองค์ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบโรมบทที่เจ็ด ยกเรื่องการแต่งงานมาเป็นข้อเปรียบเทียบ พี่น้องทั้งหลายท่านไม่รู้หรือข้าพเจ้าพูดกับคนที่รู้ธรรมบัญญัติแล้วว่าธรรมบัญญัตินั้นมีอำนาจเหนือบุคคลก็เฉพาะในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่เท่านั้น เหมือนสตรีที่แต่งงานแล้วต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ประเพณีการสมรสตราบที่สามียังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าสามีถึงแก่กรรมนางก็พ้นจากกฎนั้น ฉะนั้นถ้าหญิงนั้นไม่เป็นของชายอื่นในเมื่อสามียังมีชีวิตอยู่ นางก็ได้ชื่อว่าเป็นหญิงล่วงประเวณีแต่ถ้าสามีตายแล้วนางก็พ้นจากกฎประเพณีการสมรส แม้จะไปแม้จะไปเป็นของชายอื่นก็ไม่ผิดประเวณี เช่นนั้นแหละพี่น้องทั้งหลายท่านได้ตายจากธรรมบัญญัติของพระกายของพระคริสต์เมื่อท่านจะเป็นของผู้อื่นคือของพระองค์ผู้ที่จะ พระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นมาจากตายแล้วเพื่อเราจะได้เกิดผลถวายแด่พระเจ้า เมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในเนื้อหนังตัณหาชั่วที่ธรรมบัญญัติเร้าให้เกิดขึ้นนั้น ได้ทำให้อวัยวะของเราก่อผลซึ่งนำไปสู่ความตาย แต่เดี๋ยวนี้เราได้พ้นจากธรรมบัญญัติคือได้ตายจากธรรมบัญญัติที่เคยผูกมัดเอาไว้เพื่อจะได้เป็นทาสแบบใหม่ตามพระวิญญาณ ไม่ใช่แบบเก่าตามตัวอักษร ปัญหาเรื่องบาปที่ฝังอยู่ในตัวถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไรจะว่าธรรมบัญญัติคือบาปหรือเปล่าเลย แต่ว่าถ้าไม่มีธรรมบัญญัติแล้วข้าพเจ้าก็คงไม่รู้จักบาป เพราะว่าถ้าธรรมบัญญัติไม่ได้ห้ามว่าห้ามโลภ ข้าพเจ้าก็คงไม่รู้ว่าอะไรคือความโลภ แต่ว่าบาปได้ฉวยโอกาสให้ใช้ข้อบัญญัตินั้น ทำให้ความโลภทุกอย่างเกิดขึ้นในตัวข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีธรรมบัญญัติบาปเป็นสิ่งที่ตายแล้ว เมื่อก่อนข้าพเจ้าดำรงชีวิตอยู่นอกเหนือธรรมบัญญัติแต่เมื่อธรรมบัญญัตินั้นมาบาปก็กลับมีชีวิต และข้าพเจ้าก็ตายธรรมบัญญัติซึ่งมีไว้เพื่อชีวิตข้าพเจ้าพบว่านำไปสู่ความตาย เพราะว่าบาปได้ฉวยโอกาสใช้ บัญญัตินั้นล่อลวงและประหารข้าพเจ้าให้ตาย เพราะฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นบัญญัตินั้นก็ศักดิ์สิทธิ์ยุติธรรมและดีงาม ถ้าเช่นนั้นสิ่งที่ดีกลับทำให้ข้าพเจ้าต้องตายหรือเปล่าเลยบาปต่างหากคือบาปซึ่งอาศัยสิ่งที่ดีนั้นทำให้ข้าพเจ้าต้องตาย เพื่อจะให้ปรากฏว่าบาปนั้นเป็นบาปจริงและโดยอาศัยพระบัญญัตินั้นบาปก็ปรากฏว่าชั่วร้ายยิ่งนัก เรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณแต่ข้าพเจ้าเป็นเนื้อหนังถูก ขายเป็นทาสให้อยู่ในใต้บาปให้อยู่ใต้บาป ข้าพเจ้า ไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเองเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำ แต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้น ถ้าข้าพเจ้าทำสิ่งที่ไม่ปรารถนาจะทำ ขณะที่ยอมรับว่าธรรมบัญญัตินั้นดีข้าพเจ้าจึงไม่ใช่ผู้ทำแต่ว่าบาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั้นเองเป็นผู้ทำด้วยว่าในตัวข้าพเจ้าคือ ในเนื้อหนังของข้าพเจ้าไม่มีความดี ใดอยู่เลยเพราะว่าเจตนาดีข้าพเจ้าก็มีอยู่แต่การดีนั้นไม่สามารถทำได้เลย คือว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำก็ไม่ได้ทำ แต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาทำก็ยังทำอยู่ ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำชีวิตซึ่งไม่ปรารถนาจะทำก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้ทำแต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั้นเองเป็นผู้ทำ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงพบว่ามีกฎธรรมดาอย่างหนึ่งคือเมื่อเมื่อไรที่ข้าพเจ้าตั้งใจและทำความดีก็มักจะเลือกทำชั่วซึ่งอยู่ใกล้ตัว เพราะว่าส่วนลึกในใจของข้าพเจ้านั้นก็ชื่นชมในพระบัญญัติของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้ามีกฎอีกอย่างหนึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้าซึ่งต่อสู้กับกฎแห่งจิตใจของข้าพเจ้าและชักนำให้อยู่ใต้บังคับกฎแห่งบาปซึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้า โอ้ย ข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ใครจะช่วยให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ ขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉะนั้นทางด้านจิตใจครับ ข้าพเจ้ารับใช้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าแต่ทางฝ่ายเนื้อหนังข้าพเจ้ารับใช้กฎแห่งบาป